โยเราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung and Friends นะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะไม่ได้มานั่งเล่นคลิปเกมอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องที่มาจะแถลงนั่นเองนะครับ ตามหน่อยสิโอเคนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีข่าวดีนะนั่นก็คือกลุ่มของ Armcraft ของพวกเรานะครับตอนนี้ก็ได้เปิดรับสมัครคนเป็นรอบที่2แล้วนั่นเองนะครับหลังจากที่ไม่ได้เปิดมาเท่าไหร่
2 ปีฮะ
หลายชาติแล้ว
2 ปีปี2ปีประมาณเกือบ2 ปีได้แล้วมั้งนั่นแหละครับว่ารอบนี้เนี่ยก็กำลังจะเปิดรับอีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเรามีอะไรบ้างครับทุกคู่
ปี 2 ปีครับ ก็รายละเอียดนะฮะ แล้วก็เราจะให้สมัครโดยการส่งข้อมูลมาผ่านเมลเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งรายละเอียดนะฮะ
โอเค
ก็จะมีประมาณว่าให้บอกชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่นแล้วก็
ครับเอาแค่ชื่อเล่นพอ
หรือไม่ก็นามแฝงก็ได้ครับ ถ้ายังไม่อยากบอกชื่อนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกวันเดือนปีเกิด หรือบอกอายุเฉยๆก็ได้ครับผม
ครับ
นะฮะ แล้วก็ อะไรวะ แล้วก็
แล้วก็ลืม
ลืมขอเปิดโพยแป๊บ
<laughs>
เปิดโพยแป๊บ
เปิดโพย แล้วก็สำหรับใครที่ อยากรู้นะครับว่าส่งไปที่ Email ไหนนะครับก็ Email ก็จะปรากฏอยู่ที่หน้าจอของผมเลยนั่นเองนะครับ
หรือว่าใต้ description นั่นเองนะครับ
หรือว่าใต้ description ถ้ากลัวพิมพ์ผิดนั่นเองนะครับผม
สิ่งที่ต้องส่งมาเพิ่มนะครับผมใน
เย่บอย
เดียมันเปิดโพยเสร็จแล้ว
Email ในเมลนะฮะ ก็เอา ลิงก์ Facebook ที่สามารถติดต่อได้นะฮะ หรืออะไรก็ได้ที่ติดต่อได้
สำคัญมากเลยนะเรื่องที่ติดต่อครับเพราะว่าจากคราวที่แล้วที่เราเปิดรับสมัครมาก็มีปัญหานิดนึงกับเรื่องของที่ติดต่อนะครับ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ขาดไม่ได้นะครับ คือช่อง YouTube ของคุณนั่นเองนะครับ
ผมอย่าลืมใส่ช่อง YouTube มาด้วยนั่นเองนะครับในเวลาส่ง Email และขอย้ำนะครับว่า
ครับผม
Email เท่านั้นนะครับไม่มีแพลตฟอร์มอื่นที่
ถ้าเป็น Facebook เหรอครับ
สามารถ support ไม่รับเหมือนกันครับผม
โอเคนะฮะ
แต่ถ้าเป็นใต้คลิปพี่อะครับ
ไม่ได้เหมือนกันครับไม่ได้เลย
แล้วถ้าไฮไฟล่ะครับ
เอาเป็นว่า Email อย่างเดียวเท่านั้นไม่มีข้ออื่นแล้วโอเคนะ
โอเคครับ แล้วก็
โอเค
ให้บอกอีก2อย่างฮะ หลักๆก็คือเหตุผลที่อยากเข้านะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือคิด ถ้าหลังจากเข้ามาเนี่ย คิดว่าจะได้อะไรจากพวกเราไปบ้างนะฮะ จากกลุ่มเรา
นะครับผมส่วนข้อมูลถ้าสมมติว่าฟังคุณคู่แล้วจำไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแปะโพสต์ที่พวกผมได้โพสต์เอาไว้นั่นเองนะครับเรื่องของรายละเอียดก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับ
ได้
โอเค
นะครับ
ซึ่งเท่าที่ฟังมา
แล้วถ้าถูกรับคัดเลือกแล้วล่ะฮะ
ถ้าหลังจากที่คัดเลือกแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากการคัดเลือกนะครับผม เดี๋ยวต้องบอก แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเกณฑ์ขั้นต่ำคืออะไรนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะส่งเมลมาได้เนี่ยนะฮะ เกณฑ์ขั้นต่ำนั้นก็คือ อย่างแรกเลยนะ ในช่อง YouTube เนี่ยต้องมีอย่างน้อยเนี่ยคลิป
นะ
Minecraft สักคลิปหนึ่งนะครับ อยากให้เรารู้ว่าอย่างน้อยคุณก็เล่น Minecraft นะฮะ
ขอ แค่ให้มีคลิป Minecraft เฉยๆไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นแบบสาย Minecraft แบบนี้ก็ได้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นคอนเทนต์หลักก็ได้ ใช่ คุณจะเป็นสายเกม MMORPG อะไรก็ได้ แต่ว่าขอแค่คุณเล่น Minecraft ด้วยนะครับผม
อาจจะมีอย่างอื่นเช่น Overwatch League อะไรอย่างนี้หรือว่า 909
เอา มีได้หมดแต่ขออย่างน้อย Minecraft อย่างต่ำหนึ่งคลิปโอเค
ใช่ แล้วก็แต่ว่าผลพวงมาจากข้อเมื่อกี้นะครับผมก็คือ
เกมอื่นก็เล่นได้ฮะ
อยากให้มี ID แท้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ากลุ่มเราเนี่ยหลักๆก็จริงๆก็ไม่ได้เล่น Minecraft หรอก แต่ว่าส่วนใหญ่คือกิจกรรมที่เล่นกันทั้งกลุ่มก็คือ Minecraft แล้วเล่น
เป็น Minecraft ใช่ครับ
พวกเซิร์ฟที่ต้องใช้ ID แท้นั่นเองนะครับ แล้วก็
ครับผม
fanbase นะครับผม หรือว่าฐานผู้ชมของช่องของแต่ละคนนะครับ ควรจะเป็น fanbase ที่เป็นของตัวเองนะฮะ อันนี้พี่ฟิวสามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมฮะ
ถ้าไม่เข้าใจเขาว่า fanbase เหรอฮะ
ก็เมื่อกี้เพิ่งพูดไป
เอาง่ายสมมุติว่าเราทำผลงานของเราเองเราไม่ได้ไปแบบพึ่งพาคนอื่นแบบเนี้ยนึกออกปะ
ไม่ได้ไปเกาะคนอื่นประมาณนั้นใช่ไหม
อารมณ์ประมาณนั้นไม่ใช่ว่าหมายถึงไม่ก่อแต่ว่าหมายถึงว่าเราทำกับคนอื่นเนี่ยแต่เราก็ต้องคงที่กับผลงานของตัวเองด้วยไม่งั้นแบบ
ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเล่นกับคนอื่นเยอะไปจนคอนเทนต์ตัวเองไม่ขึ้นมานะครับ
นั่นแหละครับอันนี้คือแบบเนื้อหาแบบ fanbase แบบสรุปแบบคร่าวๆนะครับ
แล้วก็2ข้อนี้นะครับผมค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่จริงจังจริงจังนิดหน่อยนะครับ
อันนี้จริงจังฟัง
ก็คือ ช่อง
ดีๆครับ
ต้องไม่ติดลิขสิทธิ์หรือว่าพวกปัญหาลิขสิทธิ์เพลงหรือภาพต่างๆนั่นเองนะฮะ
ถูกต้อง
หรือว่าพูดง่ายๆคือ status ช่องอยู่ในสีเขียวนั่นเองนะฮะ
สีเขียวทุกช่องครับ
ใช่ แล้วก็ช่องเนี่ยต้องเป็น Original Content นะฮะ คือไม่มีการลอกนั่นแหละ
OG
ก็คือเป็นต่อจากข้อเมื่อกี้นั่นเอง
ไม่ ในที่นี้ไม่มีการลอกมือถือแบบไม่ได้ไปขโมยผลงานคนอื่นอะไรแบบนี้มานะครับ
ใช่ หรือว่าไปดูคลิปใครมาแล้วก็แบบใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นโน่นเหมือนคลิปนาริมิคุง dubstep อะไรอย่างเงี้ย
นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อห้ามที่เราค่อนข้างให้ความสำคัญมากนะครับแต่ว่าถ้าแบบสมมติแบบไอเดียไปทับอะไรแบบคนอื่นเนี่ยอันนี้เราเข้าใจเพราะว่าในโลกของ
ก็ อีกข้อนึงนะครับ
YouTube เนี่ยมันคือมันการทับไอเดียเนี่ยมันง่ายกันมันง่ายมากครับมันเกิดขึ้นได้แบบประจำเลย
ไอเดียมันซ้ำกันได้เยอะครับ อันนี้เราเข้าใจครับผม
อันนี้เราก็เข้าใจนะครับ
ส่วนอีกข้อนึงนะ อันนี้อาจจะจำกัดวงของคนที่จะเข้ามาสมัครแคบลงนิดนึงนะครับ ก็คือขอเป็นอายุไม่ต่ำกว่า 14 ปีนะครับ เอาละครับผม แล้วก็สำหรับ ระยะในวันที่สามารถส่งเมลมาสมัครได้นะ ก็คือตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
วันนี้เลย
จนถึงวันที่ 23 เมษายน หรือว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
เย้
ก็ใคร
ก็หลักๆก็มีประมาณนี้
อยากก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะ
สนใจ
แล้วก็ใครลืมหรือว่าไม่เข้าใจในคลิปวิดีโอก็สามารถไปดูใต้ description ได้นะฮะ
ซึ่งเอาจริงๆ
หรือว่าถ้าสงสัยแบบส่วนตัวจริงๆ อยากถามส่วนตัวจริงๆ ก็สามารถหลังไมค์มาถามใน
Buddy joined your channel.
อุ้ย
Buddy left your channel.
ฟัก
<laughs> บงแบง
ถ้าสงสัยจริงๆนะฮะ สามารถหลังไมค์มาที่เฟซของพวกผมได้นะฮะ
ครับผม
ลิงก์อยู่ข้างใต้เลยครับผม เย่
เย่
แน่ ครับแล้วก็เท่าที่พูดมานะครับขนาดผมเป็นคนหนึ่งในคนที่ช่วยคิดกฎผมลืมละ <laughs>
หลักๆก็มีตามนี้นะครับผม
โอเคนะครับแล้วเจอกันและขอเน้นย้ำอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเน้นย้ำมากๆคือ
แล้วเจอกันนะทุกคน
Email only นะครับ
Email only
ใช่
ไม่รับแพลตฟอร์มอื่นทางนั้นโพสต์เฟซหรือว่าส่งข้อความมาบอกไม่มีคอมเมนต์ไม่ได้
ใช่แล้วเราจะบอกดีไหมครับว่าหลังจากส่งมาแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อ
อันนี้บอกก็ดีนะครับบอกหน่อยเถอะ
คุณอาบอกเลยครับ
อะไรวะ
หลังจาก ส่งเมลเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกันต่อครับ
ใครมันปายาใส่
เอาแบบว่า ไม่น่าจะรู้นะ ผมบอกเองแล้วกัน
โอเคให้เราพูดบอกแล้วกัน
เอาเป็นว่าก็คือหลังจากที่ทุกคนส่งเมลมาแล้วเนี่ย เราจะทำการคัดกรอง filtering แบบ สุดยอดขั้นเมพนะฮะ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองนะฮะ คัดกรองออกมาแล้วเนี่ยครับ เราก็จะได้ จำนวนคนประมาณหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็จะมาทำการสัมภาษณ์
ประมาณหนึ่ง
ก็คือเราไม่ได้เลือกมั่วๆนะครับเราคัดแบบคัดจริงจังด้วยนะครับ
หลังจากคัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งสัมภาษณ์นี้จะเป็นยังไง
แล้วก็ต้องลุ้นรอหลังจากสัมภาษณ์
ไว้ติดตาม
คลิปหน้าไปแล้วครับ
อีก
ไว้ติดตามในอาทิตย์หน้านั่นเองนะฮะ
บาย
โอเค มันไม่ใช่เหรอ นั่นมาซิงเกอร์ แก้ให้กูหน่อย
แล้ววันไหนที่เราจะประกาศวันที่
ก็ถามว่าจะประกาศวันไหนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะประกาศผ่าน Facebook Fanpage Armcraft Thailand อีกทีหนึ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นไปกดไลค์ไปกดติดตามในแฟนเพจ Armcraft ด้วยนะครับ
พี
โอเคครับก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะครับก็
POP
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่รับชมด้วยลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ
ทั้งช่อง ไลฟ์เกมเมอร์ แล้วก็นาริมิคุงเลยนะครับ ส่วน Filllykung กด unsub และ unlike ไป
ฮะ
ถูกต้องครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับบาย
โอเคบ๊ายบาย